เรากลัวนะ แต่กูไม่กลัวอีเลิก
เขา250 ตายมึง
วันนี้มึงกับกูมันต้องตายกันไปข้าง
กูตายไปข้างนึง
ใครพูดไง มาเออตบบ้องหู พี่เฟส เสียบหู ถอยปึ๊บที ประมาณนี้แค่นี้ก่อนครับไม่ต้องติดเข้ายากว่ะ
อยู่กันนะพูดแต่เรื่องราคาแพงอยู่แล้วน่ะ
ตายไปข้างนึง
สวัสดีค่ะ เอาละวันนี้ไม่ใช่เอ บ้าน รอที่พูดเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงลูกสาวแกหรอ
ใหญ่
ทำไมต้องไม่อยากถอยเลยอ่ะ
อีนางสาวใหญ่
แล้วพี่เบสเจ็บเหรอ พี่เบส
อีสาวใหญ่ไอ้
แค่นี้
มา
มาสิกูเนี่ยนะรอออกตัวอยู่นานมากแล้วฮะเลิกสักทีได้ไหมสักทีได้ไหมอย่ามัวเงื้อง่าราคาแพงอยู่เลยอย่ามัว
มึงกูต้องตายกันไปข้างนึง
มาพร้อมกัน ไอ้เมื่อกี้เสียงที่เสียงปลอมอ่ะ เสียงปลอม
เหรอโดนเหรอ
โอ้ยยกโดน
ลายพี่เฟส
โอเคครับ and action มาจ่ายมาจ่ายมา ชิบหายหมดแล้วร้านกู
บอกไว้ก่อนนะ มาช่วยกูก่อนไม่ช่วยเลยนะ
ตีคือเจอกันไม่ได้เลยนะคะทำไม ตีกันตลอดเลยอะ
นางงามไง feel นางงาม
ดูบ้าพลัง ไม่ได้ดูไวเลย
คือบูไหมเพราะว่าเป็นละครบูตัวเห็บหอยอะไรทุกคนเมียผู้ใหญ่บ้านก็ต้องบูสาวใช้ก็ต้องบูด้วยเพราะเรา
เนี่ยละครบู ใช่เขาเรียกเรามาเล่นละครบูกันเนาะ
เป็นละครบูจะมาตลกกะโหลกกะลาไม่ได้มันต้องมีเจ็บเนื้อเจ็บตัว
ต้องออกแรงใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือแบบเราจะต้องฉกชิงเรตติ้งมาจากไทยไฟท์ให้ได้ด้วยเราก็เลยต้องมีการสู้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 กันนะเพราะว่าแฟนนัตติงอะไรต่างๆนานาจะได้มาดูเราด้วยนะคะก็ขอเรียนเชิญ
สู้กันนิดนึง เปลี่ยนช่องมาบ้างนะเจ้าสาวนะ
เป็นมาดู เรามีครบค่ะการศิลปะการต่อสู้จิวจิตซื้อนะคะเรามีปัญจศีลัตนะคะ
ไอ้หมดก็หมดเลยเราทำได้หรือเปล่า
พูดไปก่อน
จะได้ดูแพง
จะได้ดูแพง
ดูเยอะดูเยอะ
มาโชว์อาร์ต
ยอมยอม
อย่ามีเรื่องกับเรานะเพราะว่าเรากลัว
ไม่สู้